E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะซ้อมออกกำลังกายกันไปนะคะเพราะว่าแดดยังดีอยู่แน่นอนค่ะสมมติใครที่ว่าอยากจะออกกำลังอ้อมว่าวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ขับรถไปไหนก็น่าจะสบายนะคะสวนสาธารณะก็ได้เพราะอะไรก็มันมีสวนใหม่ๆเกิดขึ้นหรือสวนที่เขาปรับปรุงใช่ไหมคะแล้วก็พอมันแดดอ่อนๆแบบนี้คุณผู้ฟังฝุ่นน้อยๆก็เป็นอะไรที่น่าจะออกกำลังกายสบายๆกันนะคะก็เลยถือโอกาสอ่ะรัวกันซะเลยในเมื่อจะแซดแอโรบิกกันแล้วก่อนหน้านั้นเบบี้บูก็ปิดท้ายที่กากีนังกันไปก็แล้วกันแล้วก็ทักครับนะคะเพลงแรกของชั่วโมงนี้คือเจ้าของที่ค่ะห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบสามนาทีด้วยความยินดีสำหรับคุณผู้ฟังที่ส่งข้อความมาขอบคุณเพลงโต๊ะริมนะคะแล้วก็จริงๆมีขอบคุณอีกหลายเพลงเลยที่ ขอแล้วก็เปิดให้กันนะคะไม่มีปัญหาถ้ามีโอกาสและหาได้ แล้วก็จะเปิดแต่สำหรับบางคนอ้อมอาจจะต้องบอกก่อนว่าคนที่ขอทุกวันทุกวันเลยอ่ะอ้อมอาจจะไม่ได้เปิดให้ได้กับทุกวันนะคะเพราะมันต้องเฉลี่ยว่าเปิดให้คนนู้นบ้างคนนี้บ้างจะได้แบบ ไปไปด้วยกันทั้งหมดนะคะก็ฝากเอาไว้ก็ออกตัวไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อแบบ <coughs> บางคนอาจจะคิดว่า ทำไมวันนี้ไม่เปิดอ่ะเมื่อวานยังเปิดเลยนะคะส่วนคนที่อาจจะอยากส่งข้อความ มาแล้วบอกว่าถ้าจะขอส่งมาขอเพลงบ้างสลับกับเล่าเรื่องชีวิตบ้าง พี่จะรำคาญไหมอะครับ เอ่อเพราะผมก็อยู่กับเว็บ A-Time ตลอด เอ่อด้วยความยินดีค่ะคุณผู้ฟังสามารถเล่าได้นะคะจริงๆอ้อมไม่ได้มีปัญหาเลยนะอ้อมยินดีที่จะอ่าน เรื่องของคุณผู้ฟัง เสมอ อ่ะเพราะว่าบางคนบางครั้งการได้พิมพ์ออกมามันเหมือนการได้เขียนมันได้ระบายและบางทีมันได้เรียบเรียงแค่ห่วงว่าถ้าเราเขียนบางครั้งถ้าในวันที่เราไม่พร้อมบางทีมันอาจจะทำให้เราเหมือนตกหลุมแล้วก็อยู่กับเรื่องเดิมวนๆซ้ำๆแต่บางครั้งการเขียนหรือการพิมพ์มันก็ช่วยให้เราระบายออกไม่ต้องแต่เพราะฉะนั้นเล่าเรียบเรียงเอาจากความเป็นจริงแต่ไม่อินไปกับมันมันอาจจะมีประโยชน์อยู่แล้วนะคะอ้อมไม่ได้มีปัญหาเลยแต่ถ้าวันไหนอ้อมไม่ได้เปิดเพลงที่ขอ หรือไม่ได้พูดถึงเรื่องของน้องแต่อ้อมรับรู้ถ้าน้องไม่มีปัญหาในสิ่งนั้นอ้อมยินดีเสมอนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอะไรที่เรารับฟังได้แน่นอนเราเราพร้อมแค่เราไม่ก้าวล่วงกันเท่านั้นสบายมากค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส
ร่วมมีตโดย ปรับพอร์ตรับเงินเฟ้อกับ บี บี แอล เอ เอ็ม
ทุกวันจันทร์สองชั่วโมงนะคะสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับสามดีเจและหนึ่งบอสอย่าลืมค่ะเรามีทันข่าวชาวออฟฟิศช่วงนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังก็ลองติดตามดูในแต่ละช่วงค่ะแล้วก็แต่ละบอสจันทร์ที่จะถึงนี้เหมือนเดิมนะคะเรายังคงนัดกันอยู่กับบอสจอร์จนะคะที่จะมาคุยเรื่องอะไรเรื่องสังขารโธ่ชื่อเรื่องที่จะคุยดีดีน่าฟังเหลือเกินพ่อเอ้ยจันทร์หน้าเจอกันกับ บี Globe Infra หุ้นโครงสร้างพื้นฐานเด่นที่รายได้ยืดหยุ่นโอกาสปรับตามเงินเฟ้อ Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพค่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส
ปังไม่ไหว
ปังมากเมื่อคืนนี้เรียกได้ว่าปังทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะข่าวไม่ว่าจะเพลงไม่ว่าจะสแตมป์โอ้ปังกันไปหมดและแน่นอนความปังแบบนี้ไม่มีได้นะคะถ้าเกิดว่ามันจะมีขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณผู้ฟังนะคะมาร่วมสนุกกับพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคนฟังหรือจะเป็นคนร้องหรือจะมาทำอะไรก็แล้วแต่และแน่นอนขอบคุณสองดีเจของเราหยาดพิรุณและคุณอ๋องแล้วก็สแตมนะคะเจ้าของซิงเกิลล่าสุดที่ร้องกับน้องเปาวลีนะคะเจ้าอารมณ์ก็ติดตามกันได้ค่ะเรียกได้ว่าทุกวันพฤหัสนะคะถ้าคุณอยากมีส่วนร่วมกับเราทดลองก่อนถ้ายังไม่กล้าทดลองร้องเรามาทดลองฟังไปด้วยกันนะคะสองชั่วโมงเต็มๆเดี๋ยวมันจะต้องขออนุญาตลาคุณผู้ฟังเอาไว้ตรงนี้ดูแลตัวเองดีๆช่วงนี้ฝนอาจจะตกนะคะและใครที่คิดว่าจะกดบัตรคอนเสิร์ตน้องนนทนนท์ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเวลาจะกดอะไรแบบนี้บางคนแทบต้องบนนะคะเจอกันวันจันทร์นะคะสวัสดีค่ะ
อยู่ๆช่วงนี้ไม่รู้ฉันเป็นอะไร แต่ดูซีรีส์เรื่องไหนไม่อินไม่ฟินเลย นอนดูโอปป้าส่งยิ้มให้กันฉากไหนก็ไม่ทำให้ฉันหวั่นไหวทำไมเหมือนว่าใจฉันหายไป ฉันนั้นไม่ได้มี AirTag ติดเอาไว้ที่ตรงหัวใจ ก็เลยไม่รู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าเธออยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน ไม่รู้ทำไมฉันนอนไม่หลับนิ้วฉันเอาแต่ไถโทรศัพท์เลื่อนไปงั้นงั้นจนมาสะรักตอนที่เจอรูปเธอ หรือเพราะว่ามี something ใช่ไหมทำไมฉันต้องรู้สึกหวั่นไหวทุกครั้งที่เห็นเธอ ฉันนั้นไม่ได้มี AirTag ติดเอาไว้ที่ตรงหัวใจแต่พอจะรู้ว่าใจฉันลอยไปอยู่ไหน ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าเธออยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน ใจมันหาย ใจมันหาย ใจมันหายสงสัยที่อยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าจะอยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงใจมันหายสงสัยที่อยู่ที่เธอก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าจะอยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืนใจมันหาย ใจมันหาย ใจมันหายใจอยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรใจฉันยกให้เธอฉันไม่เอาคืน
Oh, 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 oh,